สวัสดีจ้าพี่น้อง ทางใกล้ทางไกลอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีจ้า วันนี้ยายดาวจะพามากิน ราเมงค่ะ เห็นไหมครับยายดาวชอบตั้งกล้องเอียงจ้ะ คลิปกินปลาแซลมอนก็ไม่รู้ทำไมมันเป๋ไปเป๋มายายดาวก็ไม่รู้ค่ะยายดาวก็เลยออกไปแบบอย่างนั้นเลยออกไปแล้วคอมเมนต์เข้ามาแล้วถึงจะแบบรู้อะค่ะก็เลยแบบไม่เป็นไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพราะว่าถ้าเราลบออกใหม่ แล้วคนที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วมัน เราต้องเสียคอมเมนต์ไปด้วยไหมอย่างเงี้ยยายดาวก็ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ มาจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวกับยายดาวจ้าราเมงค่ะ เส้นใหญ่นะคะ ราเมงอันนี้จะมีทั้งสองชนิดค่ะจะมีชนิดร้อนแล้วก็ชนิดเย็นค่ะอุ้ยลื่นลื่นลื่น อันนี้นะคะเอามาทำราดหน้าอร่อยมากเลยค่ะ เหมือนเส้นใหญ่ค่ะนุ่ม ลืมมัดผมจ้ะ ตอนแรกว่าจะกินห้องนู้น เรากำลัง ปรุงก๋วยเตี๋ยวอยู่ เสียงเครื่องตัดหญ้าแบบดังมากเลยค่ะข้างบ้านที่เป็นที่หลวงอะค่ะข้างถนนนะคะเขามาตัดหญ้า นี่จ้าเส้นเหนียวนุ่ม ร้อนมาก ใช้แทนเส้นใหญ่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ นี่ มันร้อนนะคะกินเร็วไม่ได้ค่ะ เวลาเป็นคนซดร้อนๆไม่ได้จากปากพอง แต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นกินนะคะสูดเข้าสูดเข้าสูดเข้าเลยค่ะแป๊บเดียวหมดแล้วจ้ะ เส้นนุ่มมากเลยค่ะ อันนี้เป็นของจังหวัด อากิตะค่ะอากิตะหรืออิวะเตะ เดี๋ยวต้องถามลูกสาวอีกทีหนึ่ง ถ้ายายดาวจำไม่ผิดลูกบอกเป็นของ อิวาเตะ จังหวัดอิวาเตะค่ะ แต่ถ้าผิดแล้วยายดาวมาลงบอกให้ใหม่นะ นี่ยายดาวกินสำหรับสองคนเลยนะจ๊ะเนี่ย ใส่ใบอันนี้ไป ต้นหอมญี่ปุ่น ตะเกียบมันลื่นจากเส้นมันลื่น เส้นอันนี้มาทำอันนี้ก็ได้จ้ะ ก๋วยจั๊บ ร้อน ปกติเขาต้องมียากินิกุใส่ไปข้างในด้วยค่ะยายดาวไม่มีจ้ะยากินิกุ วันนี้ได้ดูข่าว ชื่ออะไรนะเลนนี่อะไรไหมเลนนี่สักอย่างหนึ่งไหมที่เขาไปทำข่าวย่าโมจากที่เขาไปทำ ไปสื่อถึงคุณย่าโมค่ะ น่าตลกมากค่ะ ช่างกล้าเหลือเกิน ยายดาวนะ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะมาอยู่ญี่ปุ่นนะ ยายดาวยังคิดอยู่ตลอด ยายดาวดีใจภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ได้อยู่พื้นแผ่นดินไทยที่อบอุ่น แล้วก็จังหวัดของยายดาว ก็คือกอบกู้จังหวัดของยายดาวก็คือคุณย่าโม ก็คือแบบนับถือมากอะค่ะ คือแบบเป็นที่เคารพของทุกคนในชาวโคราชอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากพูดมากอะเนาะจันเนาะแต่ชาวโคราชก็ไม่ปลื้มหรอกค่ะ คุณบวยก็คุณบวยเนาะค่ะเนาะ เมียคิดดีแล้วจ้ะที่ทิ้ง <laughs> ไม่มีอย่างอื่นที่จะไปทำมาหากินกันหรอ ถึงมาหากินกับไอ้รายการเรื่องแบบนี้เนาะ เรนนี่เขาบอกว่าเขาตายมาแล้ว เขาเคยตายมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาฟื้นเขาบอกคอหัก ตายไป49วันหรือยังไงยายดาวก็ฟังข่าวไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วเขาฟื้นขึ้นมาใหม่ ยายดาวอยากจะบอกเขาให้คอหักอีกรอบหนึ่งได้ไหม ว่าจะฟื้นหรือเปล่าน้องจัดเนาะ ลองคอหักอีกจักรอบที่น่ะ มันจะสมยังกระอ้างไหมว่าฟื้นขึ้นมาได้ ไม่อยากพูดเรื่องเขาเนาะจันเนาะ แต่ว่า ยายดาวกับลูกหลานยามัวจะเดือดร้อน อยากจะบอกว่า ไปตายซะไปจ้ะ <laughs> แล้วเราก็ฟื้นขึ้นมาใหม่จ้ะ แหมคอหัก คอหักตาย มีใครเคยได้ฟังข่าว คอหักแล้วมีคนฟื้นบ้างคะ คอนะคะ คอหักนะคะ <laughs> อวดอ้างพิสดาร อวดอ้างสรรพคุณ โอ้โห เห็นหน้าตาแล้ว โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง เส้นนุ่มเหนียวละมุนละไมละมุนละม่อม ราดหน้ายายดาวชอบกินอยู่สองอย่างจ้ะเส้นหมี่ แล้วก็เส้นใหญ่ เดี๋ยววันหลังยายดาวจะทำเส้นใหญ่จ้ะครั้งที่แล้วยายดาวทำเส้นหมี่เส้นหมี่แต่เอาเส้นโซเมงเอามาใช้แทนค่ะ เส้นโซเมงเอามากินกับน้ำราดหน้านี่ก็อร่อยมากค่ะ ยายดาวติดเส้นค่ะ เด็กเส้น <laughs> ชอบดีดจังเลย แม่คุณเอ้ย น้ำยิ่งเหลืองอยู่ พี่น้อง ยังเหลืออยู่นิดหน่อยจ้ะ เดี๋ยวยายดาวจะซดอยู่คนเดียวจ้ะ เวลามันหมดจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อกันจ้ะ ยายดาวก็อยากอยู่ด้วยนานๆจ้ะ รักแล้วก็คิดถึงทุกคนเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ทำ YouTube แล้วเหงาจ้ะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ